สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะคันนี้สำหรับใครนะคะที่ชอบเครื่องเสียงกระหึ่มกระหึ่มนะคะ จะบอกว่าคันนี้แต่งเครื่องเสียงด้านในมานะคะ เท่มากๆนะคะ แล้วก็เพราะนั่งไปนะคะ ขับรถไปฟังเพลงเพราะๆกันไปได้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo นะคะ Prerunner สองจุดห้า อี ปี สิบสองจุดสิบสาม นะคะ คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ยางยังดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆได้เลยนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะคันนี้ อ่ะในส่วนของคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ โทนสีของตัวรถคันนี้จะออกเป็นสีบรอนซ์ออกแบบออกเป็นบรอนซ์ทองนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้มมากนะคะ คันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นรถ Prerunner ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว cab นะคะ Prerunner นะคะ ตัว สองจุดห้า อี หรือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ คันนี้ในส่วนของด้านในนะคะ ได้เป็นจอ Android มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในเป็นสีครีมนะคะ เบาะหนังสีครีม แล้วก็ ดูไฮไลท์ตรงนี้เลย นะคะ แต่งเครื่องเสียงมาแล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ จะบอกว่ากระหึ่มแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบนะคะ แนวนี้จะบอกว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย ดูได้เลยค่ะ อืมเท่มากๆนะคะคันนี้ ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ไปปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ไปปลายๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีจะทิ้งตัวลิงก์ไว้ใต้โพสต์ กดที่ลิงก์และแอดไลน์มาได้เลย เดี๋ยวส่งรูปรถรอบคันให้ดูเพิ่มเติมกันอีกนะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ปลายๆ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามบีได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะย้ำรุ่นกันอีกทีนะคะ เป็น Toyota Vigo สองจุดห้า อี PrerunnerSmartCab นะคะ คันนี้ปี สิบสองจุดสิบสาม ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ปลายๆนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใครชอบรีบจับรีบจองกันเข้ามานะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ บีฝากกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ กด Subscribe แจ้งเตือนไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะลงไปรถอะไรให้ดูกันอีก ฝากติดตามชมกันด้วย วันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ